อินและจัน have chest นะครับ that stick together ตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษของชั้นป .6 คำสั่งบอกว่าให้ write a passage about the Siamese twins นั่นก็คือให้เขียนบทความเกี่ยวกับแฝดสยามนะครับ Siamese twins แปลว่าแฝดนะครับ Siamese ก็คือแห่งประเทศสยาม ก็คือประเทศไทยในอดีตนั่นเองเขาเรียกประเทศสยามนะครับ You คุณ may อาจจะ paste นำมาวางนะครับนำอะไรครับนำ some pictures นำภาพบางภาพ of in และจันของ in นะครับ ชื่อแฝดนะครับนี่นะไม่ได้แปลว่าในนะครับนะ เป็นตัวใหญ่ตัว I ตัวใหญ่และจันนี่ก็คือคำแปลนะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณ Google นะครับนะได้คุณครูได้ก๊อปภาพออกมาหนึ่งภาพมาแปะไว้ แล้วก็เขียนบทความดังนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้เล็กนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นทุกประโยค เอาเป็นว่า ไม่เห็นภาพก็ไม่เป็นไรนะครับนะ คือต้องการให้เห็นประโยคภาษาอังกฤษ นั่นก็คือได้เห็นตัวใหญ่ๆนะ ข้อที่หนึ่งคุณครูก็เลยแต่งประโยคขึ้นมาว่านะครับ แต่งเองนะครับนะสำนวนอาจจะไม่เป๊ะทีเดียว100%ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ คิดว่านักเรียนสามารถนำออกไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ อินและจัน have chest นะครับ that stick together ใช้ภาษาง่ายๆเลยนะครับนะ ก็คืออินและจันมีหน้าอกซึ่ง ติดด้วยกันนะครับ นะ stick แปลว่าติด together เข้าด้วยกันนะครับ chest แปลว่าหน้าอก have แปลว่ามีนะครับ เอาง่ายๆ ประโยคง่ายๆอย่างนี้นะครับนะ ลูกได้จำง่ายหน่อย ข้อที่สอง they were born in สมุทรสงคราม Thailand นะครับ พวกเขาทั้งคู่นั้น were born นะครับ ถูกเกิดหรือแปลง่ายๆว่าพวกเขาเกิดนะครับนะ แต่แปลเป็นภาษาไทยตามหลักไวยากรณ์ว่าถูกเกิด แต่แปลให้เข้าใจง่ายก็คือพวกเขาเกิดในจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งอยู่ในประเทศไทย Merchant แปลว่าพ่อค้า paid their parents ได้จ่ายเงินให้แก่พ่อแม่ของพวกเขานะครับ paid their parents ความจริงแล้วประโยคเต็มๆก็คือ merchants paid money นะครับ paid money to their parents คุณครูก็เขียนสั้นๆไปเลยนะครับ แปลpaid <laughs> เป็นแปลนะครับ paid their parents จ่ายเงินให้แก่พ่อแม่ของพวกเขา for เพื่อ brought แปลว่านำนะครับ เพื่อนำ them พวกเขาทั้งคู่ to show เพื่อนำไปโชว์ around the world รอบโลก นี่คือคำแปลนะครับนะ ได้จ่ายเงินให้กับพ่อแม่นะครับ เพื่อนำแฝดทั้งคู่ไปโชว์รอบโลก นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับแฝดอินจันนะครับ ข้อที่ 4 They had different habits. The one was drunken, but the other was not. พวกเขานะครับ had แปลว่ามี different habit habit แปลว่านิสัย different แตกต่างเขาเป็นทั้งคู่นะครับมีนิสัยต่างกันนะครับนะที่ต่างกันที่เห็นได้ง่ายที่สุดก็คือคนหนึ่ง the one แปลว่าคนหนึ่ง was drunken แปลว่าเป็นคนชอบดื่มเหล้านะครับนะ but แต่ว่า the other ก็คืออีกคนหนึ่ง was not อีกคนหนึ่งไม่ดื่มนะครับนะ เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับนะแฝดติดกันนะครับ อีกคนไม่ดื่มก็ต้องไปนั่งเฝ้านะครับนะเนี่ยนึกภาพนะครับนะต้องนึกภาพเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆสมัยนั้นนะครับ คงจะเห็นแปลกๆนะครับนะแฝดติดกันอีกคนนั่งดื่มเหล้าอีกคนไม่ดื่มนะครับ ข้อที่ 5 They have wives were two sisters นะครับและยิ่งแปลกไปกว่านั้นก็คือนะครับ พวกเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงสองคนซึ่งเป็นพี่กับน้อง นั่นก็แปลว่าพวกเขามีภรรยาที่เป็นพี่กับน้อง โอเคนะ คุณครูแปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้คงเข้าใจแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าภรรยาของแฝดอินจันเนี่ยเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นพี่กับน้องนะครับ พี่อาจจะแต่งกับอินน้องอาจจะแต่งกับจันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็เลยแต่งเป็นภาษาอังกฤษว่า they have wives wife เป็นพหูพจน์นะครับ wife เอกพจน์นะครับ ซึ่งแปลว่าภรรยาเปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับพวกเขามีภรรยาเติม s นี่คือสองคนนะครับสองคนก็คือมีคนเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเขาเป็นแฝดนะครับนะ were two sister นะครับ two sister ในที่นี้คือเป็นพี่น้องสองคนนะครับ เข้าใจนะครับนะ ข้อที่ 6 It was amazing that มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหลือเกินว่านะครับ In นี่คือชื่อแฝดสยามนะครับ has 10 children นะ In นั้นมีลูกถึง 10 คน and จัน has 12 children และจันนั้นก็มีลูกถึง 12 คน ทั้งคู่มีลูกรวมกันถึง 22 คนนะครับนะไปดูใน Google นะครับ ลูกนะประวัติของแฝดอินจันแฝดสยาม และแล้วก็จบหน้าที่ 85ทำให้เห็นภาพนิดหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ข้อความ โอเคนะครับ นี่คือสำนวนของครูอภินันท์นะครับ ขอเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าแต่งขึ้นมาเองนะครับ อาจจะผิดพลาดบ้างเล็กน้อย แต่ก็นำไปเป็นตัวอย่างนะครับ ในการแต่งประโยคได้นะครับ นักเรียนนะครับผมเพราะคุณครูอภินันท์เองก็ไม่ได้เรียนเมืองนอกนะครับนะก็ใช้ภาษาอังกฤษเท่าที่มีความสามารถที่ใช้ได้นะครับ ท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่เข้ามาดูคลิปก็ถ้าเกิดสำนวนการแต่งอาจจะผิดพลาดไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคครับ จบหน้าที่ 85
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.